สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Autodeft ทุกคนนะฮะวันนี้อยู่กับผมเอิร์ธเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมารีวิวรถใหม่กันอีกรุ่นหนึ่งนะฮะรุ่นนี้ต้องบอกว่ามีโครงการนะครับที่จะมาจำหน่ายในประเทศไทยครับแต่ณวันนี้ครับเอามาให้ดูก่อนนะครับว่าภาพลักษณ์เป็นยังไงบ้างและรายละเอียดของตัวรถจะเป็นอย่างไรบ้างครับนั่นก็คือตัว NETA GT นั่นเองครับเราจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นนะครับนั่นก็คือรุ่น 660 นะครับกับรุ่น 580 All-Wheel Drive นะครับต้องบอกก่อนเลยครับว่า 2 คันนี้ยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่นะครับยังไม่มีการผลิตในเวอร์ชันพวงมาลัยขวาแต่อย่างใดครับแต่ในอนาคตน่าจะมีแน่นอนครับรายละเอียดตัวรถจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวไปดูทันทีละอย่างเลยครับเรามาเริ่มต้นกันที่รุ่นแรกนะครับผมอยู่ข้างๆนี้เป็นสีฟ้าสดใสแบบนี้เลยฮะนี่คือตัว NETA GT ในรุ่น 660 นะครับก็คือจะเรียกว่าเป็นรุ่น Long Range ก็ได้นะครับตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าแบบขับเคลื่อนล้อหลังนะครับมีลูกเดียวนะครับความแรงสูงสุดอยู่ที่ 228 แรงม้าครับแรงบิด 310 นิวตันเมตรครับแล้วก็แพ็คมานะครับพร้อมแบตเตอรี่นะครับขนาด 74.48 กิโลวัตต์ชั่วโมงครับมันเลยทำให้รถคันนี้นะครับสามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดอยู่ที่ 660 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะฮะแต่เวลาใช้จริงเนี่ยก็อาจจะบอกได้ว่าไม่รู้ได้เท่าไหร่เพราะว่ามาตรฐาน NEDC กับการใช้จริงค่อนข้างจะใช้ ต่างกันมากพอสมควรเลยครับ NETA GT นะครับเขามาเป็นรถสไตล์สปอร์ตนะครับมีแบบ 2 ประตูสปอร์ตเต็มรูปแบบเลยครับสัดส่วนเขาก็กว้างไม่ใช่เล่นนะครับอยู่ที่ 1,979 มิลลิเมตรครับความยาวของตัวรถของเขานะครับยาวประดุจดั่งเป็นรถซีดานกลางครับ 4,715 มิลลิเมตรครับพอเป็นรถสปอร์ตครับเขาก็สูงไม่มากครับก็สูงที่ 1,415 มิลลิเมตรครับเนื่องจากเป็นรถสปอร์ตนะครับจริงๆนั่งได้ 4 คนนะครับแต่ว่าประตูเขามี 2 ประตูนะฮะความกว้างหันฐานล้ออาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญเท่าไหร่ครับตัวนี้อยู่ที่ 2,770 มิลลิเมตรฮะช่วงล่างด้านหน้านะครับเข้ามาแบบ Double Wishbone ครับด้านหลังเขาเป็นแบบอิสระ 5 Link ครับ ตัวล้อแม็กซ์นะครับเขาใส่มาเป็นขนาด 19 นิ้วนะครับเป็นลายขัดเงาสีเงินแบบนี้กับลายดำเงาแบบนี้เลยครับลายอะไรก็ดูกันเอาเองนะครับมันเป็นแบบนี้นั่นเองครับตัวคาลิปเปอร์นี่ดูให้ดีนะครับว่ารุ่นล่างนะครับตัวที่เป็นขับเคลื่อนล้อหลังเนี่ยตัวคาลิปเปอร์เบรกเขาจะใช้เป็นสีธรรมดานะไม่ได้มีอะไรนะครับตัวยางนะครับเขาก็ใส่มาเป็นไซส์นี้เลยครับขนาด 245/45 R19 ครับ ล้อหลังแม็ก19 เท่ากันล้อแม็กลายเดียวกันนะครับตัวยาง 245/45 R19 เหมือนกันเป็นยางดันลอปนะครับและข้างหลังเขาใส่มาเป็นดิสเบรกด้วยครับ ดูการออกแบบเขาซะก่อนครับ ต้องบอกเลยว่ารถจีนตอนนี้เนี่ยการออกแบบเขาไม่ธรรมดานะครับ ทรงเป็นแบบสปอร์ตแบบเต็มรูปแบบนะครับดูฝากระโปรงครับ เหมือนจะมีตัวที่เป็นช่องดักลมแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ เป็นชุดแต่งสีดำธรรมดาครับแล้วก็ฝากระโปรงมีความลาดลงมา มีการตัดเส้นเล็กน้อยนะครับ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตลงไปนะฮะ มีตาน้ำพุที่เป็น NETA ตรงนี้นะครับ มีตัวเหมือนกับกระจังหน้าแต่ไม่ใช่นะครับ จะเป็นช่องทึบทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวกระจังตัวนี้เป็นสีเงาดำนะครับ ตัดลิ้นข้างล่างนะครับ นี่สวยงามเลยเป็นสีเงาดำเช่นเดียวกันครับ มีช่องที่เป็นติดตัวเซ็นเซอร์ไว้ครับ เซ็นเซอร์ตรงนี้เยอะมากนะครับ โดยมีตัวเรดาร์นะครับ เป็นแบบ millimeter wave radar เนี่ยทั้งหมด 5 จุดนะครับ แล้วก็เป็นเรดาร์แบบอัลตราโซนิกอีก 12 จุดรอบคันเลยครับ บอกได้เลยว่าชุดระบบป้องกันความปลอดภัยรอบคันเนี่ยมีเยอะมากๆครับ อันนี้ยังไม่รวมกล้องอีกนะฮะที่จะมีเข้ามาด้วยนะครับ อันนี้คือการตกแต่งภาพรวมข้างหน้าของตัว NETA GT ครับ ไฟหน้าเป็นแบบเรียวยาวแบบนี้นะครับ มีไฟ Daytime Running Light ครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวแบบนี้เลยนะ อาจจะไม่ใช่ Sequential แต่ก็ยังดูสวยงามครับ ไฟหน้าเป็นแบบ LED Projector แบบนี้เลยนะฮะ ทรงสวยงามแบบนี้เลย มาดูสไตล์การออกแบบด้านข้างเขาดิครับ เขาจะเน้นสีของตัวรถเป็นสำคัญเลยนะ ไม่ว่ากระทั่งตัวกระจกมองข้างครับ หรือว่าตัวมือจับเองก็จะใช้เป็นสีเดียวกับตัวรถครับ จะมีตัวช่องระบายลมตรงนี้นะที่จะเป็นสีดำนะครับ จะไม่มีซุ้มล้อ จะมีแต่เป็นขอบๆเฉยๆครับ แล้วก็จะมีขอบด้านล่างนี้ที่เป็นสีดำนะครับ ไฟ LED นะครับ อยู่ดังนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งคนขับนะครับ มี blind spot นะที่ผมเห็นนะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นกระจกอยู่ข้างๆอย่างนี้นะครับ มือจับครับก็อย่างที่เห็นไปแล้วนะครับ เราต้องกดแบบนี้นะฮะ แต่ว่าเวลาเปิดรถจริงๆมันจะเปิดให้ออโต้นะเนี่ยมันจะค้างไว้ได้ เวลาเรากดกุญแจปั๊บมันก็จะเปิดมาได้นะครับ รถเป็น2ประตูนะครับ มีชุดแต่งนะครับตรงนี้นะครับ เป็นสีเงินเล็กน้อยแล้วก็ตัดขอบด้วยสีดำแบบนี้ครับ หลังคาเป็นแบบกระจกนะครับ ทั้งบานนะครับ เปิดไม่ได้ครับ ตามสไตล์ของรถไฟฟ้านะครับ แล้วก็บานหลังนี่ครับจะเป็นบานใหญ่ๆเลย แต่ว่าจะเป็นกระจกใสนะฮะ มาถึงด้านท้ายค่อนข้างจะสั้นๆหน่อยนะครับ ตามสไตล์รถสปอร์ตครับ นี่ใครถูกใจรถทรงนี้บ้างครับ ลองเม้นต์มาบอกกันหน่อยครับ เห็นไหมครับว่าท้ายรถนะครับเขาก็จะมีมาพร้อมกับไฟนะครับ ที่เป็นไฟ LED ทั้งเซตเลยนะครับ สวยงามแบบนี้เลยแต่อาจจะไม่ได้ลากตัดยาวมาเหมือนกับรถไฟฟ้าทั่วๆไปนะครับ ตอนนี้คือความสวยงามของเขาอีกแบบหนึ่งนะครับ มีตาน้ำพุตรงนี้ แล้วก็มีชื่อรุ่นอะไรไม่รู้นะฮะแปะอยู่ตรงนี้เป็นภาษาจีนทั้งคู่เลยอ่านไม่ออกนะฮะแล้วก็จะมีตัวที่เป็นขอบตรงนี้คล้ายๆ ducktail แต่ไม่ใช่นะเพราะว่ามันเรียบลงมาแล้วก็ตัดลงเลยนะครับถ้า ducktail มันจะปัดขึ้นอย่างนี้นะฮะก็ดูสวยงามไปอีกแบบครับมีเซ็นเซอร์ตรงนี้ครับหรือว่าเรดาร์นะครับอย่างที่บอกไปแล้วว่ามีให้รอบคันมีกล้องนะครับ ตรงนี้1ใน4ตัวที่เป็นแบบ 360 องศานะครับตัดด้านล่างนะครับด้วยชุด diffuser นะครับนี่แบบนี้เลยมีไฟทับทิมให้ดูอยู่ตรงนี้ได้ครับนี่เป็นชุดสีดำเงาๆแล้วครับแล้วก็เป็นตัวไฟทับทิมอีกดวงนะฮะตรงนี้ให้เห็นแบบชัดเจนมากขึ้นครับ มาดูด้านท้ายกันหน่อยครับว่าเขาเปิดกันยังกดปุ่มตรงนี้ฮะ เหมือนประตูไฟฟ้าแต่ว่าไม่ใช่นะครับ ตัวนี้จะเป็นโช้คธรรมดานะฮะ ตุ่มนั้นเอาไว้ปลดล็อกเพียงอย่างเดียว ช่องด้านหลังนี่ก็ค่อนข้างจะเตี้ยนะครับ ตามสไตล์รถสปอร์ตผมว่าผมเข้าไม่ได้อะแน่นอนฮะ ใช่ฮะ ผมไม่สามารถเข้าไปได้ฮะ นั่งตรงนี้ฮะ อาจจะใช้การสอดกระเป๋าเข้าไปแทน หรือว่าจะวางเป็นถุงก๊อฟอะไรพวกนี้ก็คงได้ครับ แล้วก็พับเบาะครับ เราสามารถดึงจากตรงนี้ได้นะ ผมดึงไว้รอเลยนะ นี่ ดึงไว้ตรงนี้นะครับ ก็สามารถพับเบาะด้านหลังไปแบบนั้นได้นะนี่เข้าไปเห็นข้างในเลยเห็นไหมนั่นคือการพับเบาะครับ แล้วก็ที่สำคัญตัวเบาะข้างหลังไม่ได้ใหญ่มากครับเขาเน้นเอาไว้โดยสารแบบเล็กๆน้อยๆเท่านั้นครับ จะบอกว่ากุญแจก็เป็นแบบนี้นะนี่ สวยงามเลยฮะ สวยกว่าของ NETA V ไหมไม่รู้ก็ลองตัดสินใจดูว่าพอเวลาล็อกรถฮะกดปุ่มตรงนี้ เห็นไหมฮะตัวมือจับก็จะหุบเข้าไปนะ แต่เวลากดล็อกรถนะ กดปุ่มนี้ เห็นไหมตัวมือจับมันจะโผล่ออกมาให้ผมดึงออกมาได้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้ารถนะครับผมแวะตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะเมื่อกี้เราลืมให้ดูไปก็คือตรงนี้เราจะมีกล้องซ่อนอยู่ตรงนี้นี่คือ1ใน4ตัวนะ เราไม่ให้ดูครับ ลืมเมื่อกี้ไปนะฮะเปิดเข้ามาครับ นี่คือภาพลักษณ์ภายนอกแบบคร่าวๆครับ เดี๋ยวเราค่อยลงรายละเอียดทีละอย่างครับ มาดูกระจกกันก่อนนะครับเขาจะเป็นแบบ frameless นะครับ ก็คือไม่มีตัวที่เป็นขอบอยู่ตรงนี้ฮะจะเป็นกระจกเพียวๆแบบนี้เลย นี่สไตล์ทรงสปอร์ตจริงๆเลยครับ เบาะเขาครับจะเป็นสไตล์สปอร์ตเลยนะครับ นี่ถ้าจะเห็นครับเป็นแบบ two-tone นะสีน้ำเงินกับสีขาวนะ หรือจะเป็นสีครีมนะเหมือนผมว่ามันเป็นสีขาวมากกว่านะ แล้วก็เป็นการปรับไฟฟ้าแบบ 6 ทิศทางด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นฝั่งที่เป็นคนนั่งนะฝั่งนู้นเป็นคนนั่งต้องบอกก่อนเลยเพราะว่าพวงมาลัยอยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนู้นเนี่ยเป็นคนนั่งนะครับ ปรับได้ด้วยไฟฟ้า 4 ทิศทางครับ และข้างหลังเนี่ยมันก็จะมีเบาะอีกนะครับ พอดีผมอะ ทำการพับเอาไว้ แต่ว่ามันสามารถเปิดตัวที่เป็นเบาะได้ด้วยการกดปุ่มตรงนี้นะฮะ เบาะมันก็จะเลื่อนนะขยับนี่ขยับเพื่อให้ผมมาเข้าไปข้างหลังได้นะ นี่อ่ะเราจะดูกัน จนกว่ามันจะพับเสร็จว่ามันได้ถึงไหนนะโอ้โหมันดันมาจนสุดเลยนะ นี่แล้วก็ผมสามารถเข้าไปข้างในตรงนี้ได้ แล้วก็เปิดเบาะให้มัน ไปอยู่ในตำแหน่งปกตินะ เราจะได้ดูกันแต่ว่าเบาะให้เห็นเลยนะว่ามันพับได้แบบ 50-50 เราจะถามว่ามันพอที่จะนั่งไหมก็ถ้าถามตัวผมเองผมมันนั่งไม่ได้แน่ๆเลยฮะ เรามาดูที่หน้าจอขนาดใหญ่ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ หน้าจอนี้เป็นหน้าจอ Infotainment แบบ Ultra Thin นะครับ ก็คือบางมากๆนะฮะ ใช้ขนาดใหญ่ถึงขนาด 17.6 นิ้วเลยทีเดียวครับ แน่นอนทุกอย่างยังเป็นภาษาจีนอยู่นะ แล้วก็ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าจะลงตัวที่เป็น Apple CarPlay หรือว่า Android Auto ได้หรือไม่ครับ แต่ว่าเขาจะมีสอนวิธีการเชื่อมต่อตรงนี้ไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ ต้องลงแอปของเขา แล้วก็ใช้งานได้เหมือนกับตัวที่เป็นตัว NETA V ในปัจจุบัน ผมแปลไม่ออกนะครับ ก็เลยบอกไม่ได้ว่ามันสามารถทำงานอะไรได้บ้างนะ เราก็เลยขอข้ามตัวนี้ไปก่อนนะครับลำโพงเนี่ยเขามีให้นะครับแบบอลังการเลยนะครับ 12 จุดครับ หน้าจอตรงนี้นะครับเป็นขนาด 10.25 นิ้วครับแสดงข้อมูลการขับขี่ครับแล้วก็เลื่อนเปลี่ยนได้นะด้วยมือตรงนี้นะฮะแล้วก็นี่เขาจะมี track ด้วยนะเพราะว่ามีคนเดินข้างหน้าเขาก็เลย track เจอว่ามีอะไรบ้างนะนี่แล้วก็สามารถเปลี่ยนจากมือตรงนี้ได้ไหมอ่ะได้สิมันต้องได้สิไม่รู้เหมือนกันนะฮะอ่ะไม่เป็นไรครับผมเอาเป็นว่ามันเป็นเหมือนรถ demo ครับที่เอามาให้ดูในประเทศไทยอ่ะก็คือทุกอย่างมันจะเป็นคำสั่งภาษาจีนหมดเอาเป็นว่าเราแจ้งว่ามันเป็นขนาด 10.25 นิ้วก็แล้วกันครับพวงมาลัยครับนี่เป็นทรงตัดคล้ายๆวงกลมนะตัดหัวตัดท้ายเล็กน้อยนะครับมีปุ่ม multifunction ไม่รู้เอาบังคับอะไรได้บ้างนะไม่ว่ากันนะปรับได้นะครับไม่ใช่ NETA V นะครับที่ปรับไม่ได้ขึ้นลงเข้าออกนี่แบบนี้เลยนะฮะปรับด้านล่างนะครับนี่ผมจะมีก้านอยู่ตรงนี้นะครับไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้ายนะฮะแต่ด้านขวานี่เขาก็จะเป็นตัวเกียร์นะ เขามีเซ็นเซอร์ตัวนี้นะผมคาดว่าเอาไว้จับพฤติกรรมการขับขี่ของตัวเราครับถ้าเราสับประงกอะไรพวกนี้มันก็อาจจะมีการเตือนว่าเราหลับแล้วครับ มาดูการออกแบบเขาก็เป็นมือจับแบบนี้ครับมือเปิดประตูจะใช้ตรงปุ่มนี้นะฮะทันสมัยมากๆแล้วก็กระจกครับใช้ระบบการนี่สัมผัสแบบนี้นะนี่ขึ้นลงอย่างนี้นะครับเป็นระบบสัมผัสนะแล้วก็ล็อกกระจกอะไรพวกนี้ก็อยู่ตรงนี้ครับตรงนี้เป็น soft touch ครับ soft touch soft touch soft touch ข้างล่างเป็น hard touch ไม่สำคัญเลยครับนี่มีตัดขอบเล็กน้อยครับหรูหรามากๆเลยครับ ปุ่มนี้ครับเป็นปุ่ม One Touch ไว้ออกตัวนะฮะตัวนี้พอกดปั๊บเนี่ยเราจะออกตัวด้วยความเร็วความแรงสูงสุดเลยนะฮะเป็นระบบที่เอาไว้ ขู่คนอื่นฮะในช่วงออกตัวได้เลยครับ อันนี้เป็นช่อง wireless charge นะครับวางไว้แล้ววางชาร์จโทรศัพท์ได้เลยนะครับมีช่องวางแก้วตรงนี้นะฮะเปิดออกมาตรงนี้ครับมีช่องที่เป็น power outlet ให้นะครับแล้วก็ช่องเก็บของนะครับลึกประมาณนึงครับไม่ได้ลึกมากแต่ก็น่าจะใส่ของได้เยอะพอสมควรครับดูการตกแต่งของเขาสิครับนี่มีท้ายชิ้นที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะผมไม่แน่ใจว่าเป็นของแท้หรือเปล่านะไม่ได้ระบุมาครับตรงนี้เป็น hard touch ครับแต่ว่าสัมผัสดีครับตรงนี้เป็น soft touch และตรงนี้เป็น soft touch ครับก็ถือว่าสวยงามดีมากๆครับและที่สำคัญครับดูลำโพงตรงนี้เขาก็ให้มานะครับตรงนี้เขาก็ใส่มาให้ด้วยเหมือนกันครับแหมรอบทิศทางจริงๆเลย หลังคากระจกครับนี่โอ้โห บานใหญ่เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้มันจะบังแสงได้ก็จริงครับแต่อันหลังนี่ครับมันคงต้องไปปิดฟิล์มเพิ่มนะคนนั่งหลังได้เนี่ยมันจะร้อนมากพอสมควรเลยฮะแล้วก็จะมีตัวที่เป็นคานตรงนี้เป็นคานรักษาโครงสร้างไว้ของตัวรถครับ เอาจริงนะครับอันนี้มันคือตำแหน่งเอาไว้นั่งขับนะเมื่อกี้ผมนั่งก็เริ่มจะพอดีแล้วนะฮะข้างหลังเนี่ยเอาพูดตรงๆอ่ะผมเป็นผู้ใหญ่ไม่สามารถนั่งได้ครับยกเว้นแต่ว่าคุณจะนอนไปของคุณไปเลยอยู่ข้างหลังคนเดียวนะครับแต่ที่นั่งได้แน่ๆคืออาจจะเป็นเด็กๆครับนั่งขัดสมาธิอะไรพวกนี้ได้ครับเอาเป็นว่าข้างหลังเนี่ยเอาไว้นั่งฉุกเฉินดีกว่านะฮะข้างหน้าเนี่ยมานั่งกันแบบสบายๆสไตล์สปอร์ตดีกว่าครับ ตามสไตล์รถเขาเลยครับ จะมีแบ่งเป็น2 layer ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เอาไว้ซ่อนของได้อีกชุดหนึ่งนะ ข้างล่างนี้ก็สามารถวางกระเป๋าอะไรได้เลยนะนี่ ผมว่าผู้หญิงคงชอบครับ มีไฟส่องให้ด้วยนะ ถ้าจะเห็นไหมไฟส่องให้สว่างด้วยนะครับ มีช่อง USB ครับเป็นแบบ Type A และ Type C นะครับ แล้วก็จะมีช่อง Power Outlet ให้อีกตัวหนึ่งครับ และนี่คือภาพคร่าวๆของภายในของ NETA GT 660 ครับ คันต่อมานะครับที่เราจะมาดูกันนะครับนั่นก็คือคันนี้นะครับ NETA GT 580 All Wheel Drive นะครับคันนี้ครับภาพลักษณ์ทุกอย่างอะไรคล้ายๆกันทั้งหมดเลยครับกับรุ่นที่แล้วที่เรามาดูกันครับ แต่เครื่องเคลาครับด้านในแน่นอนครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นมอเตอร์คู่นะครับใช้มอเตอร์เดียวกันนะครับ แต่ว่ามาติดเป็น 2 ลูกด้านหน้าและด้านหลังมาเลยทำมาให้คันนี้ครับเป็นรถขับเคลื่อน 4 ล้อครับกำลังสูงสุดที่ทำได้ครับก็อยู่ที่ 456 แรงม้า 620 นิวตันเมตรฮะ แม็กซ์เนี่ยไซส์เดียวกันก็จริงครับ เป็นขนาด 19 นิ้วฮะ แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือตัวนี้ใส่มาเป็นมิชลินนะ แต่ไซส์ยางก็ไซส์เดียวกัน และสิ่งที่แตกต่างกันอีกอย่างก็คือตัวคาลิเปอร์เบรกครับ ตัวนี้จะดีขึ้นเล็กน้อยฮะ เพราะว่ามันต้องรับแรงเบรกที่มันเยอะขึ้นจากแรงม้าที่มันเยอะขึ้นและแรงบิดที่มันสูงขึ้นนะฮะ ตัวนี้ก็เลยเป็นใส่คาลิเปอร์เบรกสไตล์สปอร์ตหน่อยฮะ สีแดงแบบนี้เลยครับ และตัวคาลิเปอร์เบรกข้างหลังก็เช่นเดียวกันครับ ก็จะเป็นสีแดงครับ รองรับ performance ที่แรงกว่าครับ และนี่คือการตกแต่งภายในนะครับของ NETA GT ที่เป็นรุ่น 580 All Wheel Drive นะครับ จริงๆแล้วภาพลักษณ์ทุกอย่างมันเหมือนกันทุกอย่างครับ มันก็คือแตกต่างกันที่สีของตัวเบาะครับ เมื่อกี้เป็นแบบ two-tone สีขาวกับน้ำเงินใช่ไหมฮะ อันนี้จะเป็นสีส้มกับสีดำแทนฮะ แต่อุปกรณ์ทุกอย่างครับ ฝั่งนี้เป็นปรับไฟฟ้า 6 ทิศทาง ฝั่งนู้นเป็นปรับไฟฟ้า 4 ทิศทางหน้าจอ 17 กว่านิ้วเท่ากัน หน้าจอนี้ 10 กว่านิ้วเท่ากัน พวงมาลัยทรงเดียวกัน เหมือนกันทุกอย่างอาจจะมีรายละเอียดการตกแต่งชุดตรงนี้เล็กน้อยครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแตกต่างกันแล้วครับ เพราะว่าสเปคทุกอย่างเหมือนกัน จะยกเว้นอย่างที่บอกไปแล้วก็คือในส่วนของที่เป็นตัวของมอเตอร์ไฟฟ้ากับคาลิเปอร์เบรกเท่านั้นเลยครับสำหรับตัวแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้นะฮะ 580 ครับเขาจะใช้แบตเตอรี่ 78 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะฮะ มันเลยทำให้ตัวนี้นะวิ่งได้ไกลสูงสุด 580 กิโลเมตรนะฮะตามมาตรฐาน NEDC ครับสำหรับระบบความปลอดภัยนะครับที่เขาให้มาทั้ง 2 รุ่นครับ ไม่ว่าจะเป็น NETA GT 660 หรือว่าจะเป็น NETA GT 580 All-Wheel Drive นะครับเขาให้มีมาดังนี้ครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าสำหรับตัว NETA GT ทั้ง 2 รุ่นนะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่น 580 All-Wheel Drive ครับ กับรุ่นที่ดูไปแล้วนะครับเมื่อกี้ต่อจากนู้นนะครับรุ่น 660 นะฮะมันจะยังไม่ได้มีการนำมาจำหน่ายภายในเร็วๆนี้นะครับเพียงแต่ว่าทาง NETA ให้ดูว่าฉันก็มีเทคโนโลยีที่สามารถผลิตรถสปอร์ตแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าจะซื้อครับตอนนี้เราซื้อได้แต่ NETA V ไปก่อนนะครับยั่วน้ำลายไปก่อนแล้วกันไม่ต้องถามเรื่องราคานะครับว่าราคาเท่าไหร่แล้วก็จะมาเข้ามาขายเมื่อไหร่เพราะว่าทาง NETA ก็ยังไม่ได้บอกกับเราแต่อย่างใดครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของการรีวิวรอบคันสั้นๆของเราในรอบนี้นะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Autodeft ทุกคนด้วยนะฮะและที่สำคัญนะครับถ้าคุณชื่นชอบการรีวิวรถใหม่แบบนี้นะครับการพาขับรถจริงๆครับแบบรีวิวเลยนะครับหรือว่าจะเป็นสกู๊ปอื่นๆครับที่เราจะพร้อมนำเสนอตลอดเวลานะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ครับแล้วก็กดปุ่มสั่นกระดิ่งด้วยฮะพอทุกครั้งที่เราอัปโหลดคลิปขึ้นใหม่ๆมันจะมีการเตือนไปถึงคุณทุกครั้งและคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ตลอดไปเลยครับสำหรับครั้งนี้ผมเอิร์ธครับคงหมดหน้าที่ลงแล้วครั้งหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ